น้ำหนักมันแค่ 6.4 กรัมพี่ คือมันเสียความรู้สึกพี่ พี่ทำอะไรต้องให้ชัดเจน อันนี้หนูไม่โอเค
ไว้งานเข้าผู้สนับสนุนเด็กดีของสังคม แม่ตั๊กแจงเรื่องขายทองยืนยันขายได้มีใบรับประกัน ฝากถึงพวกปั่นเอาเวลาไปทำชีวิตตัวเองให้ดีก่อน
นะคะ เอาหลักฐานการซื้อมา ถ้ามันขายคืนร้านเราไม่ได้เนี่ย เราจะไม่พูดออกหน้าไลฟ์อย่างนี้หรอกว่ามันขายคืนได้ ถูกไหมล่ะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนขายคืนได้มีใบรับประกันค่ะ
ล่าสุดเรื่องถึงมือพี่หนุ่มกรรชัยแล้ว พ่อทำการบ้านมาดีมากข้อมูลแน่น มีผู้เสียหายมาร้องกันเต็มสตูดิโอไปหมด บางเคสถึงกับขายไม่ได้ไปจำนำก็โดนหักยับยับ
แล้วแม่ไปลงรับจำนำอ่ะแม่บอกว่า จำนำได้2,000 หรือ 3,000เนี่ยแหละค่ะเขามาโยนเฟี้ยงใส่หน้าหนูเลยบอกเอาไปเหอะของมึงอะของปลอม
กลายเป็นประเด็นร้อนระอุโซเชียลหลังมีคนอ้างว่าซื้อทองจากแม่ค้าออนไลน์คนดังใน TikTok แต่พอไปขายร้านทองกลับไม่รับซื้อบอกทองไม่มียี่ห้อไม่มีตาปั๊ม แถมเปอร์เซ็นต์ทองก็น้อยจนชั่งแทบไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว บางคนซื้อมาเกือบ 2,000 ขายได้แค่ 200 บาท
ซื้อ600ขายคืนได้200มันก็ถูกต้องแล้วไหมคะ
ทำเอาหลายคนพากันจับตาไปที่แม่ตั๊ก กรกนก แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่ขายทองขายอาหารเสริมจนร่ำรวย แถมยังชอบช่วยเหลือคน ล่าสุดก็มีเพจใหม่รถร้านทองผุดขึ้นมา พร้อมเมาส์ชำโดยรถเล่าว่าเทคนิคการขายมาจากการกินกำไรค่ากำเนิด ใช้คำพูดสะกดจิตคนซื้อ ทองคำแท้บ้าง แต่แท้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ ขายได้จำนำได้ คิดว่าขายของถูกคืนกำไรให้ลูกค้า ลดจาก 4,000 เหลือ1,000 กว่า ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ คนขายได้กำไรทบครึ่งจากราคาสินค้าเลย ขณะที่คนซื้อไปก็หวังว่าจะเก็บเป็นการออม ยามเดือดร้อนจะได้นำทองมาขาย แต่พอจำเป็นจริงๆ สิ่งที่พวกเขาโดนกลับทำเอาหลายคนเข่าทรุดน้ำตาซึมกันเลย
ในเมื่อ2 ปีก่อนน่ะถ้ามันซื้อทองอ่ะตั้งแต่27,000ตอนนี้หนูได้กำไรแล้วค่ะเขาบอกอย่างนี้เขาซื้อไป10 เส้นค่ะ
ด้านแพรรี่ก็พูดได้ดีบอกหากอยากซื้อของที่มีมูลค่ามากมายขนาดนั้นกำเงินสดเดินไปร้านทองมั่นใจกว่า อาจจะแพงกว่าแต่ซื้อขายได้แน่นอน
แล้วมันไม่ใช่แค่เคสเดียว ถ้าเคสเดียวอ่ะมันยังพอเข้าใจอยู่นะ มันเคสเดียวแต่เนี่ย พอมันมีคนเปิดปุ๊บ มันเริ่มมีข้อมูลตามมาไง
โดยพี่หนุ่มก็ได้สรุปเอาไว้ดีมากว่าการตลาดแบบนี้เหมือนเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ เพราะชาวบ้านไม่รู้ว่ามีทองกี่รูปแบบแค่เห็นว่าเป็นทองราคาถูกเขาก็อยากจะเข้าไปเก็บออมกันแล้ว
จะซื้อ600-700เอาไปขายได้800เหรอคะไม่ได้ฟาดค่ะไม่ได้ฟาดอธิบายแล้วร้านเรานะคะมีซื้อขายแลกเปลี่ยนขายคืนได้ด้วย ซื้อ600ขายคืนได้200มันก็ถูกต้องแล้วไหมคะ
ขณะที่ชาวเน็ตหลายคนก็พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็น บางคนก็บอกว่าโดนเหมือนกัน บางคนก็บอกว่าคิดซะว่าเหมือนซื้อเครื่องประดับใส่สวยๆไม่ต้องซีเรียสจ้า หรือบางคนก็แซวว่าแม่ตั๊กในรายการไม่เห็นเหมือนในไลฟ์สดเลย เงียบมากจนนึกว่าลืมเปิดไมค์กันเลยทีเดียวค่ะ